ถ้าในตอนนี้คุณมีเรื่องราวมากมายในชีวิตที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความฝันหลายเรื่อง หลายอย่าง มีอะไรที่ต้องทำมากมาย ที่ต้องรีบประสบความสำเร็จ จะบอกให้นะคะ หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีแค่เรื่องเดียวค่ะ ที่ต้องโฟกัส แล้วก็มองให้ทะลุปรุโปร่ง ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ สิ่งเดียวเท่านั้น แล้วสิ่งนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องราวที่คุณต้องการ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องของเงิน ไม่ว่าจะมีเกมในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะมีเรื่องที่ต้องท้าทายกี่เรื่องราว สุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข แน่นอนค่ะ เรื่องเงินสำคัญที่สุด และปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเรื่องเงินนั้นสามารถที่จะนำพาทุกๆสิ่งที่เราต้องการ เงินคือจิ๊กซอว์ตัวแรก และเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ชีวิตของเราภาพนั้นเป็นภาพที่สมบูรณ์ตามอย่างที่เราตั้งใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องราวหลายอย่างที่เราต้องการ หากถ้าจะต้องโฟกัส ขอให้ทำแค่เรื่องเดียวเท่านั้น มองเห็นเงินเป็นเรื่องที่คุณต้องการ มองเห็นเงินคือจุดสุดท้ายที่คุณต้องการ และมองเห็นเงินเป็นจุดใหญ่ที่สุดที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะมาโฟกัสเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น เราจะดึงดูดทุกสิ่งที่จะนำมาหลังจากที่เราประสบความสำเร็จจากการดึงดูดเงินแล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคดึงดูดเงินให้มาวางกองอยู่ตรงหน้า เทคนิคสำหรับการเอาชนะทุกสิ่งในเกมชีวิต ก็คือมองทุกสิ่งในแง่ดี มีความสุข และทำทุกอย่างเพื่อผลลัพธ์ที่ได้ในชีวิต นั่นคือเงิน วิธีการที่จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับเงิน นั่นคืออยู่ในคลื่นความถี่สูงๆ มีเรื่องราวดีๆมากมายให้เราคิดถึง มองภาพในอนาคตที่เราประสบความสำเร็จอยู่ท่ามกลางเงินทองมากมาย และสิ่งนี้จะช่วยเสกให้คุณได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการ ในขณะเดียวกัน เวลาที่เราพูดเรื่องราวดีๆ คิดถึงเรื่องราวดีๆ คนโชคดีเท่านั้นที่จะรู้ว่าทุกคำพูดที่เราพูด นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดกับตัวเอง สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเรา และแถมเพิ่มให้ค่ะว่า ทุกครั้งที่คุณเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เห็นว่าคนอื่นเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเช่นกัน ให้คุณยินดีค่ะ รู้จักยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นได้เหมือนกัน เรามีทัศนคติดี อยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ที่ดีๆ ให้คำอวยพร ชื่นชมยินดี และดีใจกับทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ เห็นเรื่องราวดีๆเมื่อไหร่ คุณรีบเข้าไปตอบรับ คุณรีบเข้าไปยินดีด้วย แล้วเชื่อไหมคะ กฎแรงดึงดูดจะทำให้คุณได้รับสิ่งนั้นเช่นกัน เราอยู่ในคลื่นพลังงานสูง เราอยู่กับเรื่องราวดีๆ เริ่มต้นจากการคิดดี พูดดี ไม่ใช่แค่กระทั่งตัวเอง ให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศแบบนั้น แล้วชื่นชมยินดีด้วย เราเป็นคนโชคดีแค่ไหนแล้วคะ ที่เรารู้ว่าเทคนิคนี้กำลังจะมอบความสำเร็จให้คุณ และไม่ว่าคุณต้องการอะไรมากมายในชีวิตนี้ ขอแค่โฟกัสกับเรื่องดีๆ แล้วทำให้เรื่องนั้นประสบความสำเร็จ แล้วกำลังจะทำให้คุณไปประสบความสำเร็จกับเรื่องราวอีกมากมายในชีวิต แค่คิดก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ ยิ้มให้กับตัวเอง พรั่งพรูทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆ ทั้งความคิด ความสุขที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณ แล้วโฟกัส ให้เห็นว่าคุณร่ำรวยเงินทองมากมายขนาดไหน พร้อมกันกับการโปรแกรมจิต ด้วยความรู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึกถึงความเป็นไปได้ ฉันเป็นคนโชคดีตั้งแต่เกิด ฉันรู้สึกถึงความโชคดีนั้น ฉันมีเงินทองมากมายล้นเหลือ ล้นหลามในทุกๆบัญชีของฉัน ฉันเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจที่เป็นบวกเสมอ ฉันมีพลังงานบวก ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเท่าที่ฉันต้องการ ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นคนโชคดี เป็นคนดูดี ใครๆก็รัก มีแต่คนรัก มีคนเมตตา ฉันเป็นคนโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือ มีแต่คนอุปถัมภ์ ฉันโชคดีได้ทำงานตามความฝันของตัวเอง และฉันประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ฉันเลือกเอง ฉันเป็นตัวของฉันเองได้อย่างดีที่สุด ฉันเป็นคนยืนหยัด เมื่อฉันตัดสินใจแล้ว ฉันทำเต็มที่ทุกอย่าง ฉันมีวินัย ฉันมุ่งมั่น ฉันประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ฉันรุ่งเรือง ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันได้รับเงินทองเต็มบัญชีทุกวัน เงินหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทาง ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ธนบัตรทุกใบ ที่ฉันได้รับ ฉันอวยพรให้ตัวฉันเองได้รับเงินทองมากมาย เป็นแบบนี้ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันรู้สึกถึงความโชคดี และฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดถึงและนึกถึงเงิน เงินทองมากมายที่ฉันเป็นเจ้าของ เงินทำให้ชีวิตของฉันสมบูรณ์พูนสุขมากที่สุด ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงเงิน ฉันเป็นคนโชคดี เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุล เงินรักฉัน ฉันโชคดีที่ได้ความรักจากเงิน ฉันโชคดีที่ได้ความรักจากจักรวาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีตั้งแต่เกิด ฉันรู้สึกถึงความโชคดีนั้น ฉันมีเงินทองมากมายล้นเหลือ ล้นหลามในทุกๆบัญชีของฉัน ฉันเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจที่เป็นบวกเสมอ ฉันมีพลังงานบวก ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเท่าที่ฉันต้องการ ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นคนโชคดี เป็นคนดูดี ใครๆก็รัก มีแต่คนรัก มีคนเมตตา ฉันเป็นคนโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือ มีแต่คนอุปถัมภ์ ฉันโชคดีได้ทำงานตามความฝันของตัวเอง และฉันประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ฉันเลือกเอง ฉันเป็นตัวของฉันเองได้อย่างดีที่สุด ฉันเป็นคนยืนหยัด เมื่อฉันตัดสินใจแล้ว ฉันทำเต็มที่ทุกอย่าง ฉันมีวินัย ฉันมุ่งมั่น ฉันประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ฉันรุ่งเรือง ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันได้รับเงินทองเต็มบัญชีทุกวัน เงินหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทาง ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ธนบัตรทุกใบ ที่ฉันได้รับ ฉันอวยพรให้ตัวฉันเองได้รับเงินทองมากมาย เป็นแบบนี้ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันรู้สึกถึงความโชคดี และฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดถึงและนึกถึงเงิน เงินทองมากมายที่ฉันเป็นเจ้าของ เงินทำให้ชีวิตของฉันสมบูรณ์พูนสุขมากที่สุด ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงเงิน ฉันเป็นคนโชคดี เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุล เงินรักฉัน ฉันโชคดีที่ได้ความรักจากเงิน ฉันโชคดีที่ได้ความรักจากจักรวาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีตั้งแต่เกิด ฉันรู้สึกถึงความโชคดีนั้น ฉันมีเงินทองมากมายล้นเหลือ ล้นหลามในทุกๆบัญชีของฉัน ฉันเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจที่เป็นบวกเสมอ ฉันมีพลังงานบวก ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเท่าที่ฉันต้องการ ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันมีคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นคนโชคดี เป็นคนดูดี ใครๆก็รัก มีแต่คนรัก มีคนเมตตา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ